หากไม่เดินหน้าคงก้าวไม่ถึงความสำเร็จ ยิ่งได้ทีมที่แข็งแกร่ง ผสานความเชี่ยวชาญที่ใช่ ช่วยเปิดมุมมอง เห็นโอกาสแห่งความสำเร็จ เช่นเดียวกับการลงทุน วันนี้กับการรวมตัวของ TMBAM Eastspring Thanachart Fund Eastspring และ Eastspring Investments ที่ผสานความเชี่ยวชาญรู้ลึกเรื่องการลงทุนของไทยและสากลเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ก็คือความมั่นใจ ที่จะพาคุณสู่เป้าหมายการลงทุนได้อย่างที่คุณต้องการ